สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียร เด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักเรียนฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ
บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
ขอพรเทวดาและนางฟ้า ให้เด็กดีทั่วหน้าทั่วฟ้าเมืองไทย ให้สุขสนุกสนานดังดอกไม้หอมหวานชื่นใจ เรียนก็เก่งเล่นก็ดี รู้ในนาทีมีวินัย ทำดีเราย่อมได้ดี ไม่ว่าปีนี้หรือปีใหม่ เป็นที่รักของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย เป็นอนาคตสดใสรุ่งเรืองของบ้านของเมืองนะเด็กดีเอ่ย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเด็กๆที่น่ารักของครูเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า รายการบ้านเด็กดีของเราได้หายไปใช่ไหมคะ ร่วม2ปีทีเดียว เพราะว่าขาดทุนทรัพย์ในการผลิตรายการ แต่ปีนี้เป็นข่าวดีค่ะ เด็กๆจะได้มาพบกับครูอีกนะคะ แล้วเราจะมีอะไรสนุกสนุกที่สุดเลย จะมีของแปลกใหม่ในรายการบ้านเด็กดีมิติใหม่ 2548 นะคะ รับรองเด็กๆจะต้องชอบ เราก็จะมาพบกันทุกวันอังคารเวลา 5 โมงเย็นค่ะ แล้วครูจะต้องขอขอบพระคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.ที่ให้ทุนผลิตรายการสำหรับเรานะคะใน 1 ปีต่อจากนี้ไป แล้วเราก็จะเข้ามาสู่ การเรียนรู้ สู่สุขภาวะ จะเรียนยังไงนะ ให้ได้ทั้งความรู้ความสนุกได้เหมือนกับเรียนกึ่งเล่น แล้วทุกคนก็จะมีความสุขร่วมกันนะคะ แล้วครูจะต้องขอขอบพระคุณช่อง 11 ที่อนุเคราะห์เวลาของรายการ รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายหลายท่านเลยที่ร่วมสนับสนุนนะคะ พอมาถึงเวลานี้แล้ว เด็กๆคงอยากจะทราบแล้วว่ารายการบ้านเด็กดีมิติใหม่ 2548 จะมีอะไรแปลกๆบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ชโย บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา รายการบ้านเด็กดีได้มีการจัดงานวันสื่อมวลชนเยี่ยมบ้านเด็กดี ณ บ้านเด็กดีนครชัยศรี เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้ทราบว่า รายการบ้านเด็กดีได้กลับมาอีกครั้งแล้ว รวมทั้งเปิดโอกาสให้พี่ๆนักข่าวได้เข้ามาเยี่ยมชมบ้านเด็กดีของเด็กๆ และยังเป็นการพบปะสังสรรค์ของเด็กๆสมาชิกบ้านเด็กดีทั้งเก่าและใหม่ เป็นที่สนุกสนานเบิกบานกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ รูปวาดหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสของเด็กๆ สวยๆกันทั้งนั้นเลย เป็นรูปของน้องๆคนไหนบ้างนะอ้าวใครเป็นเจ้าของรีบดูกันนะคะ แล้วก็ของขวัญ ขนมเค้ก ไอศกรีม ลูกโป่ง ของเล่นที่มีน้องๆส่งเข้ามาร่วมฉลองวันเปิดบ้านเด็กดี เป็นรูปวาดที่สวยๆทั้งนั้น ขนมก็อร่อยอร่อย ขอบคุณนะคะ
ก็คงจะมีอะไรหลายอย่างที่ใหม่ขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะค้นหาเด็กดีตัวอย่าง จากทั่วประเทศมาประกาศคุณงามความดี แล้วก็ เชิดชูเป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ เราจะรณรงค์ในปีนี้ปีใหม่ที่เรากลับมานี้คืออยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเอง แล้วก็แจกรอยยิ้มให้ทั่วเลย เราอยากจะสร้างเมืองไทยให้กลับมาเป็นเมืองยิ้มแล้วมิติใหม่ของเราก็คือเอาเด็กรุ่นจิ๋วนี่แหละค่ะ ที่เก่งแล้วนะคะ มาเป็นคนเขียนเรื่อง แต่งเรื่องเองมาเล่าเรื่องเองแล้วก็วาดภาพประกอบเองด้วยเหมือนผู้สร้างหนังสือตัวน้อยๆของเราเลยพวกเขาก็จะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็แสดงผลงานของแต่ละคนแต่ละคนในรายการเด็กเราน่ารักมากนะคะมีของดีอยู่ในตัวเยอะเลยอยู่ที่ผู้ใหญ่จะให้โอกาสเขาแล้วก็นำเขาออกมาแสดงกัน
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม
คิดว่าเพลงนี่มีส่วนพัฒนาเด็กแน่นอนนะคะ อย่างน้อยเขาฝึกฟังและหูฟังเขาได้ยินทำนอง เขาได้ยินคำร้อง เขาก็จะต้องมีจินตนาการตามไปด้วย จินตนาการและอารมณ์ด้วย เด็กเขาจะรู้สึกว่า โอ้ ความเศร้าเป็นอย่างนี้ น่าสงสารตัวละครตัวนี้ เกิดเมตตาขึ้นมานะคะ บางทีบางเรื่อง โอ้ ถ้าหากว่านิสัยไม่ดีไปรังแกคนอื่น ผลร้ายจะเป็นอย่างนี้ทำนองมันก็จะสื่ออารมณ์ว่าเสียใจแล้วนะที่ทำไป นะคะ หรือบางทำนองที่สนุกสนาน เขาจะรู้จักอารมณ์ต่างๆนะคะ มันก็ช่วยพัฒนา EQ นะคะ คิดว่านะคะเขาจะรู้สึก เห็นใจคนอื่น สงสารคนอื่น ดีใจกับคนอื่น เนี่ยค่ะ
บ้านเด็กดีมิติใหม่ ปี 2548 จะประกอบไปด้วยช่วงต่างๆที่น่าตื่นตาตื่นใจ ได้แก่
บ้านนิทาน
คุณครูพรจันทร์ จันทวิมล นักสะสม และนักเล่านิทาน จะนำนิทานและหนังสือรูปแบบพิเศษจากทั่วโลกมาเล่าให้เด็กๆฟังกัน ทั้งมีภาพวาดประกอบสวยงาม เป็นสามมิติเคลื่อนไหวได้ เรียกว่าคุณครูเปิดกรุหนังสือมาให้ชมกันทีเดียว นอกจากนั้น คุณครูยังจะสอนให้เด็กๆนำของเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ได้อย่างน่าชื่นชม สร้างความภูมิใจว่าเราทำได้เอง อ้อ น้องๆอย่าลืมเตรียมดินสอไว้จดแบบและกระดาษสีเอาไว้หัดพับตัวสัตว์ด้วยนะคะ
ความรู้นั้นอยู่ที่ไหน ฉันอยากตามไป อยู่ไหนบอกที เธอจ้าความรู้อยู่นี่ หนังสือดีๆมีความรู้มากมาย แล้วนิทานสนุกสนานอยู่ไหนฉันวานช่วยค้านบอกที เธอจ้า นิทานอยู่นี่ หนังสือดีๆมีนิทานมากมาย ภาพงามสีสันสดสวยเธอบอกฉันด้วยอยู่ไหนบอกที เธอจ้า รูปสวยอยู่นี่ หนังสือดีๆมีภาพงามมากมาย มา มา อ่านหนังสือกัน ทั้งเธอและฉันเพลิดเพลินใจ ความรู้นั้นอยู่ที่ไหน ฉันอยากตามไป อยู่ไหนบอกที เธอจ้าความรู้อยู่นี่ หนังสือดีๆมีความรู้มากมาย แล้วนิทานสนุกสนานอยู่ไหนฉันวานช่วยค้านบอกที เธอจ้า นิทานอยู่นี่ หนังสือๆมีนิทานมากมาย ภาพงามสีสันสดสวยเธอบอกฉันด้วยอยู่ไหนบอกที เธอจะ รูปสวยอยู่นี่ หนังสือดีๆมีภาพงามมากมาย มา มา อ่านหนังสือกัน ทั้งเธอและฉันเพลิดเพลินใจ
เวทีเด็กดี
เวทีเด็กดี เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆกล้าแสดงออกในสิ่งดีๆ เช่น การแต่งนิทาน เล่านิทาน การเชิดหุ่น เพื่อสร้างนักเขียน นักวาด นักเล่านิทานรุ่นจิ๋ว แล้ววันหนึ่งน้องๆเหล่านี้อาจจะกลายเป็นนักเขียน นักเล่านิทานมืออาชีพ อย่างคุณครูพรจันทร์ก็ได้นะ
แล้วเจ้าเป็ดก็เดินไปพบกับชาวนา
เอาเราเข้ามาช่วยกันพรวนดินปลูกผักกันสักที
ฉันคือเป็ดขี้เกียจฉันไม่มีหน้าที่ช่วยคุณชาวนาพรวนดินหรอก
สงสัยต้องเอาเป็ดตัวนี้ไปใส่หม้อซะแล้ว
ช่วยว่าเช็ดลมฉันจะเอาฉันไม่ใส่มาช่วยว่าฉันจะเอาฉันไม่ใส่
เอามาจากข้างภาษาอังกฤษค่ะบุ๊ก
เอามาจากอังกฤษค่ะ
หนังสือเริ่ม
เลซี่ดาครับ เป็นหนังสือเป็นใหญ่ๆอะครับ
ชื่อบิ๊กบุ๊ก คุณครูกับเด็กๆค่ะครับ6
ดูกับเด็กๆ
คน ก็สำรอง
ช่วยเล่านิทาน
ช่วยทำหุ่นการ์ตูนแล้วแปะสกอตเทปไง แสดงหุ่นต่างๆค่ะ เป็นคนบรรยายครับ เชิดหุ่นกันลูกเป็ดขี้เกียจ3 ตัว ตัวแรกเป็นตัวที่ไม่กินหนอนกับตัวไม่ถือร่มตัวที่สองคือตัวที่ถือร่มตัวที่สามคือตัวที่มันกินหนอน
จิตรกรจิ๋ว
น้าป๋อผู้ใจดีจะมาสอนวาดรูปตัวละครในนิทานที่เด็กๆเล่า โห น่าสนุกและตื่นเต้นจังเลย คราวนี้แหละ เด็กๆจะได้เป็นจิตรกรน้อยที่น้าป๋อภาคภูมิใจ อย่าลืมเตรียมกระดาษดินสอไว้ให้พร้อมนะคะ
อ้าวก้านของดอกไม้สีเขียว และใบสีเขียวด้วย สีเขียวด้วยเหมือนกัน แล้วขอไปพระอาทิตย์แล้ว แล้วขอไปพระอาทิตย์แล้วนะเนี่ย อ้าวสีเหลืองส้ม อุ้ยแซงไปแล้วสิต้องตามแล้วไม่ทันแล้ว
หนูผ่านกบแล้วหนูเลยมองพระอาทิตย์
โอ้ยนะปอตามไม่ทันแล้ว
ตัวเลย
ผมก็หาคนที่เร็วที่สุดแล้วก็สวยที่สุดด้วยถ้าเสร็จแล้วหันกระดานมาให้นักขอดูหน่อย ดูก่อนให้เขาดูก่อนขอดูก่อน เสร็จไม่เสร็จดูก่อน ดูก่อนไหนขอดูหน่อย ข้างล่างเป็นไงเอ่ยไหนดูซิ โอ้โหเยี่ยมมากอ้าวนี่ โชว์ช่างภาพหน่อยครับ โชว์ช่างภาพดูหน่อย
กระรอกน้อยเด็กดี
กระรอกน้อยเด็กดีกลับมาตามคำเรียกร้อง มาช่วยคุณครูพรจันทร์เชิญชวนเด็กๆยิ้มยิ้มแล้วก็ยิ้มและเบิกบานแจ่มใส เราจะมาช่วยสร้างเมืองไทยให้เป็นเมืองยิ้มค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้เป็น นกฮูกนะคะเพราะว่า ได้ภาคก็เหมือนกับว่าได้มาพบกับเด็กๆแม้ว่าจะมาในอะไรเป็นหุ่นนะคะแต่ว่าได้มาทำงานกับเด็กอีกครั้งก็ดีใจแล้วก็ส่วนนิทานเนี่ยมีความดีงามหรือมีประโยชน์กับพ่อแม่อย่างไรนี่ต้องบอกว่ามากเลยเพราะว่านิทานเนี่ยคือการสั่งสอนเด็กโดยอ้อมนะคะเป็นการให้จริยธรรมโดยค่อยๆซึมซับทีละเล็กทีละน้อยแล้วเด็กๆเนี่ยก็จะได้รับความรักความอบอุ่นแล้วก็เป็นการที่สอนไม่สอนตรงๆแต่สนุกนะคะเพราะนั้นก็เชิญมาอะไรดูฟังนิทานแล้วก็พ่อแม่ก็น่าที่จะใช้นิทานเพื่อเป็นสื่อกับลูกรักของเราค่ะ
เด็กๆวัยนี้เขาจะสนใจฟังนิทานนะคะ คุณครูเล่านิทานแล้วเด็กๆก็จะสนใจที่จะ วาดรูปจากเรื่องที่เขาได้ฟังพอวาดแล้วทำเป็นหนังสือนิทานก็เป็นที่มาของการที่จะรู้จักเขียนคำ และเด็กวัยนี้เขาจะชอบฟังคำคล้องจองนะคะก็ เมื่อเขาอ่านคำคล้องจองหรือก็บางทีเราสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมลงไป นะคะเด็กๆก็จะสนใจรักการอ่าน เมื่อเรา เล่านิทานให้เขาฟังหรือบางทีเด็กๆเขาก็เล่านิทานเขาขึ้นมากันเอง
ถ้าหากเป็นที่โรงเรียนเนี่ยนะคะที่โรงเรียนจะมีหนังสือของเด็กๆที่น่ารักที่หลากหลายนะคะมากมายเลยค่ะจะมีบ้านความรู้ซึ่งจริงๆแล้วก็คือห้องสมุดหรือ แหล่งเรียนรู้ของเด็กๆที่เขาจะไปค้นคว้าหนังสือ ความรู้ทั่วๆไป ทุกด้านนะคะที่เด็กวัยอนุบาลเนี่ยควรที่จะเรียนรู้ และก็ชุดที่สำคัญที่ทางโรงเรียนเองเตรียมไว้ก็คือสารานุกรมของเยาวชนซึ่งเป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะมีสาระที่ควรเรียนรู้อย่างมากมายกว้างแล้วก็เหมาะสมกับวัยเด็ก
การทำความดีของเด็กเนี่ยนะคะก็คือผู้ใหญ่ก็คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ แต่ว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็มีโครงการที่ส่งเสริม การทำความดีกันให้เด็กเนี่ยเกิดคุณธรรมเนี่ยค่ะก็จะมีเช่น ธนาคารความดีเนี่ยนะคะซึ่ง เป็นโครงการที่ เราอยากจะให้เด็กเนี่ยได้ทำความดีทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยก็จะ จดบันทึกมาค่ะเมื่อเด็กทำความดีที่บ้าน แล้วก็คุณครูก็จะมาให้ดาวเด็กที่โรงเรียน พร้อมทั้งถ้าเด็กเกิดทำสิ่งที่ดีเนี่ยในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการให้ดาวนะคะก็คือเขาก็จะช่วย แข่งกันสะสมความดีกันตรงนี้ค่ะ
เป็นยังไงมั่งคะเด็กๆคะรูปแบบใหม่ของรายการบ้านเด็กดีมิติใหม่ 2548 คงจะชื่นชอบกันนะคะแล้วทุกๆครั้งก่อนจะจบรายการครูจะมีของฝากเด็กดีด้วยอย่างเช่นนะคะดูซิเพื่อนคนนี้เด็กชายณัฐพงศ์ต้องการชวนเพื่อนๆให้ออกกำลังกายจะได้แข็งแรงแข็งแรงวาดรูปมาสวยมากผมชอบเต้นแอโรบิกทำให้ผมมีความสุขมากครับ แล้วเด็กหญิงปภาดานะคะบอกว่าหนูเป็นเด็กดีช่วยปลูกต้นไม้ค่ะไม่ดื้อไม่ซนกับคุณแม่สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะเพื่อนจะมาช่วยเตือนเพื่อนนะคะจะมีของฝากถึงเพื่อนๆถึงพี่น้องด้วยกัน ในวันเปิดบ้านเด็กดีนะคะวันสื่อมวลชนเยี่ยมบ้านเด็กดีบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเพื่อจะได้รวมพลังมาสรรสร้างรายการดีๆสำหรับเด็กและครอบครัวค่ะครูต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่โรงเรียนแล้วก็สมาชิกทุกๆคนเลยที่ได้มาร่วมใจกันส่งของขวัญมามากมายคงจะได้ทยอย นะคะออกอากาศเพื่อจะได้แบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะแล้วก็เราจะได้พบกันทุกวันอังคาร เวลา 5 โมงเย็นทางช่อง 11 นะคะและสุดท้ายนี้มีจดหมายพิเศษอยู่ฉบับหนึ่งค่ะครูอยากจะอ่านแล้วก็ได้เผื่อแผ่ความสุขนะคะไปให้ทุกคนทางบ้านด้วย ขออานิสงส์แห่งการก่อกำเนิดบ้านเด็กดีเพื่อสร้างสรรค์พัฒนาคนดีให้แก่แผ่นดินไทยด้วยความเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจสมองสติปัญญาและทุนทรัพย์อย่างที่จะหาความเท่าเทียมได้โดยยาก นี้จงเป็นบารมีให้อาจารย์พรจันทร์ จันทวิมลได้ประสบความอิ่มเอิบเป็นสุขและผ่องแผ้วเบิกบานดุจฟ้ากว้างสว่างกระจ่างใส อยู่ทุกกาลเวลาเทินขออนุโมทนาอุบาสิกาคุณรัญจวนอินทรกำแหงก็ขอขอบพระคุณ คุณแม่ไว้อย่างสูงนะคะขออานิสงส์นี้ได้เผื่อแผ่ไปให้ทุกคน ที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์รายการแล้วก็เราจะร่วมกันส่งกำลังใจไปให้เด็กๆที่จะเป็นเยาวชนที่ดีของชาตินะคะเพราะ เด็กดีในวันนี้คืออนาคตที่ดีของชาติแล้วเราจะพบกันในรายการบ้านเด็กดีตอนสมบูรณ์นะคะในวันอังคารหน้าเวลา 5 โมงเย็นทางช่อง 11 ค่ะสวัสดีค่ะ
ทิ้งให้ลูกอยู่กับภาพเหล่านี้ หรือใช้เวลาร่วมกันเพื่อเลือกสรรรายการดีๆให้ลูกด้วยตัวคุณเอง ด้วยความร่วมมือของสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม อย่างน้อย 1 ชั่วโมงวันนี้ คุณจึงมีรายการดีๆสำหรับเด็ก เยาวชนและครอบครัวให้เลือกชม
ขอลาแล้วเพื่อนจ้า ขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักพอแล้วนะ
กลีบดอกไม้ หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีตายาย พ่อแและแม่ สุขสบายอายุมัน อีกคุณครู และพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวัน พบกันใหม่ ในบ้านเด็กดี